สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ที่ช่องปลาแป้งกับน้องบุญนะคะ วันนี้แป้งก็จะพาทุกคนมาดูการต้มเกลือแบบโบราณเนาะ ก็เหมือนเหมือนแบบการต้มเกลือสินเธาว์นั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ก็คือจะมาเอาขี้กระทาเนาะ บ้านแป้งเขาเรียกว่าขี้กระทา ก็คือเป็นดินที่มันขึ้นเกลือ เราก็จะเอามาเหมือนเราทำแบบเกอะน้ำนะจ๊ะ แล้วก็จะไปกรองให้น้ำเค็มมันออกมา ก็ตอนนี้พ่อก็คือกำลังตักดินใส่รถเพื่อจะเอาไปใส่ในรางเลยจ้ะ นี่ตัวน้อยก็มาป่วนเขา ดูดิน
ถ่ายวิดีโอก่อน
ที่พ่อรมเอาไว้มันก็จะเป็นเหมือนก้อนเกลือด้วยนะจ๊ะ ตัวน้อยก็คือสนุกมาก ชอบ เดี๋ยวจะมาจับก้อนดินให้ดูนะ เนี่ยเราก็จะเอาไปทำมันเป็นเหมือนมีเกลือขึ้นมาเนาะตามผิวดิน
นี่แต่นี้
ส่วนอันนี้ก็คือรางน้ำที่เรา
เกลือ
กรองแล้วเด้อจ้ะ
ใช่แล้ว
อันนี้แม่แป้งก็จะใช้น้ำในนี้นะจ๊ะไปต้มเป็นน้ำเกลือ กรองมาจาก
จากทางนู้น
นู่นทางนู้น
ไปดูทางนู้น
ก็คือดินที่ดินเมื่อกี้นี่แหละจ้ะเอามาใส่แล้วก็เอาน้ำในบ่อเราก็ตักมาใส่
นี่
ก็ปล่อยให้กรองเข้ามา
เออ
น้ำมันก็จะไหลเข้ามาเป็นน้ำสะอาด
เอาจากน้ำในบ่อ
เป็นน้ำเกลือนะจ๊ะแต่ว่าก็รสชาติก็เค็มมากเนาะดูขนาดตามถุงปุ๋ยถุงสีดำเนี่ยยังเกลือขึ้นเนาะจ้ะแล้วก็จะใช้น้ำในนี้ไปต้ม นี่ตอนนี้ก็คือแม่แป้งตั้งกระทะต้มแล้วนะจ๊ะก็กำลังเดือดเนาะอันนี้ก็เป็นการต้มแบบโบราณนะจ๊ะเมื่อมันแห้งแล้วก็จะได้เป็นเกลือที่ไว้ปรุงใส่อาหารแบบนี้เลยจ้ะสีขาวก็แม่แป้งก็ทำมานานแล้วนะจ๊ะทำมาหลายปีแล้ว